ดึงดึงเอียดโอ้กวางทำงานหนักมากจ้ะ
อะไรเนี่ยเกลือมี
ปามี่อุ้ยอันนี้บ้านคนไทย ก็เปิดประตูไว้เขาอยู่ไหม
ไม่เขาล็อก
อ๋อ โอ้เธอให้กล่องใหญ่มาก
สวัสดีค่ะทุกคนเป็นกับช่องkongkuanaurora Channel
วู้ฮู้ เห็นเราไปเห็นเราไปกระโดดจะไกลเลย
วันนี้พวกเราจะมา
วันนี้เราจะมาแจกของขวัญโดยที่ฉันคือแซนตี้สุดสวย
แซนต้า
ตี้สิเป็นผู้หญิงเธอต้องเป็นแซนจีเธอเป็นอะไร
อ๋อ ส่วนฉันเป็น snowman
ไหนดูหน้า snowman หน่อยจ้ะ
โอ้ยก็มันกำลังคิดอยู่ใน Roblox เคสเล
โอเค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 ฉัน
เคสเลสายฟรี
อ่าโอเคโอเคฉันไม่ get นะพอดีฉันแก่แล้วว่า นี่ทุกคนเห็นไหม brookhaven เขามีต้นคริสต์มาสแล้วใช่ไหมไอ้ขาวๆนี่คือหิมะหิมะตกแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ ไม่เขา
ทีนี้เราจะทำยังไงคนถึงจะรู้ว่าเราจะไปแจกของเราต้องมีป้าย หรือว่าอะไรสักอย่างที่เป็นแบบ เออเราต้องทำเป็นแบบตรงชื่ออะ นี่ฉันคือแซนตี้แจกของขวัญ ทีนี้เธอ เธอคือ snowman oh my god snowman
อะไร
ทีนี้ทำยังไงถึงเพื่อนที่เป็นต่างชาติเขาจะเข้าใจ เราจะต้อง
จริงอะ
อะไร
มันชื่อฉันนะ
เธอคือแซนตี้เหรอ เพราะเธออยากแต่งเป็น snowman หน้าดำเองอะทีนี้เราจะมีอุปกรณ์ไหม มีอุปกรณ์ไหม เราจะวิ่งไปแดงแดงแดงอย่างนี้หรอ มันไม่เท่อะ
ดูตรงหัวเธอก่อน
หัวฉันมีอะไร
กล่องของขวัญ
หัวฉันมีกล่องของขวัญก็ฉันเห็นอยู่ ไม่เชื่อครับโม ไปเอามาจากไหนก่อน
ฉันพิมพ์มั่วๆว่าไทย ก็เจอ
เหรอ
เอาไป อันนี้ไว้แจก หรือว่าจะเอาอันนี้ แจกปะ
เออ ฉันอยากแจกของขวัญเธอแจกลูกอมสิ
โอเค โอเค เดี๋ยวฉัน
ให้ใช่สองอย่างเลยมีสองอย่างได้ไหม
ได้ ฉันก็ให้เธอแล้ว
โอเค ทีนี้ขอขออ่า ขอยานพาหนะหน่อยค่ะ ก็คือ
อ๋อ
เรามีกวางเรนเดียร์หรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีสินั้นตามฉันมาเลย ว่าฉันเป็นคนมีพรีเมียม
อิจฉาเนาะทุกคน เนี่ยพรีเมียมของของขวัญนี่ก็คือออมเงินที่เหลือจะกินขนมที่โรงเรียนซื้อเองนะทุกคน ไม่ได้แบบรบกวนคุณแม่หรอกค่ะ อันนี้บอกไว้ก่อนออกตัวไว้ก่อน แม่ก็ไม่ได้ spoil ลูกอะไรมาก
เร็วๆ
อุ้ยรถเลื่อนของซันต้าอู้ กระโดดขึ้นได้ไหมอู้ ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมก่อนว้าวว้าวว้าว
Oh my god.
เวอร์ไปไหมเวอร์ไหมเวอร์เวอร์มาอู้อู้อู้
เบอร์มา ออกเดินทางได้
Jingle Bell ร้องเพลงหน่อยค่ะขอเพลงหน่อยค่ะ
จริงอะ
โอ้ย เอาไหม
จริงอะ
โอ้ยกวางจมูกแดงตัวหนึ่งอ่ะ We wish you a Merry Christmas
มีวิศนะเป็นมามา
อู้ตอนนี้คนส่วนใหญ่เขาจะอยู่ที่ตรงน้ำพุกันนะ เพราะว่าเขาจะเกิดตรงนั้น เราจะขับไปตรงไหน
เดี๋ยวฉันขับไปที่บ้านหลังนั้น ก่อนดีกว่า
We wish you a Merry Christmas เรากำลังจะเอาของขวัญไปให้เด็กดี
We wish
ใครเป็นเด็กดีก็จะได้นะ
you a Merry Christmas I'm happy
ก็คือกล่องจุ่มนะทุกคนมันคือกล่องกล่องจุ่มหมูเด้งนะอ๋อไม่ใช่
โอ้ เวอร์เกิน
ไม่ใช่กล่องจุ่มเบบี้ทรี
โอ้
อ่ะ
มันเวอร์
กล่องจุ่มลาบูบูไม่ใช่เหรอก็ไม่ใช่อีกอ่ะจอดแล้วจอดแล้วลงลงลงค่อยๆลงค่อยๆลง
มันลงได้เท่านี้
นี่นี่เร็วสุดแล้วเหรอฉันนอนรอนะ
โอ๊ย
อ๋อ <laughs> ถึงพื้นแล้วปลุกด้วยนะโถเอ้ยกวางเธอควรกินเยอะกว่านี้นะโอ้โห
จอดแบบสวยมาก
อาปาดปฏิโทปฏิโทปฏิโทโอ้กวางกวางกวางมุดดิน
โอเค
ว้าถึงแล้วทุกคนเรารู้สึก
เดี๋ยวฉัน ถ้าเกิด
พรีเมียมรู้สึก
ถ้าเกิดมีคนมาเธอลองกดกระดิ่งสิ
ไหนบ้านหลังไหนก่อนคะบ้านหลังนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
กดกระดิ่งแล้ว
อ่ะเดี๋ยวฉัน
ใครกดเธอกด
ฮะฉันให้เธอ
นี่ไงฉันมีแล้ว
เดี๋ยวฉันให้เขาเลย
Do you wish you a Merry Christmas อุ๊ยเขามีต้นคริสต์มาสด้วย
ไม่มันมีอยู่แล้วและถุงเท้าให้แจกด้วยอะเขาเหมือนเขาเปิดประตูให้เลยนะเราไปแจกในตรงนั้น
เหรอ ไม่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขากลัวเขาแบนอ่ะเอ๊ะเจ้าของบ้านไม่อยู่สงสัยจะออกไปเที่ยว
มาเร็วเธอฉันแจกให้แล้วเนี่ย
เธอให้เขายังอ่าฉันให้แล้วก็ได้เออ
นี่ไงเต็มเลย
อุ้ยดูสิมีเสียงมี
สงครามรอสงคราม
มีเสียงมีเสียงอันนั้นด้วยอ่ะเฮ้ยเราจะโดนยิงไหมเธอดูสถานการณ์ที่ยิงกันตุ้ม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 ไม่เป็นไรจอดแล้วเย้
เฮ้ยเอาเพื่อนเรานี่นะ
ดีใจดีใจอ่ะรับไปเถอะค่ะ
เขารักของเราก่อนเลยอ่ะ
เออทำไมเขาไม่รับของเราอ่ะเดี๋ยวให้คนอื่นอีกตื้อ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 เอาเธอนี่นะโอ้ snowman ผู้หญิงคืออะไร
ก็ฉันไง
ฮะ
ว้า
โอ้เขาทำอะไรกันเนี่ย
Oh my god.
เธอ เออมันไม่เหมาะกับการไปแจกของขวัญไหมจ๊ะเธอไปเถอะโอ๊ยอะไรพาฉันมาแจกกลางสงครามฉันรออยู่นี่แล้วล่ะให้ใครก็ไม่มีใครเอาเลยอ่ะทุกคน
แต่เรา
ทุกคนมัวแต่ยิงกัน
แต่เขาให้เราอ่ะแต่เขาเอาเรานะ
เออเธอแต่เขาเอาอมยิ้มเธอเขาไม่ชอบกล่องจุ่มลาบูบูฉันเลยอ่ะ
เราก็ให้กล่องจุ่มเขาอยู่กล่องจุ่มหมูเด้ง
ดึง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 เท่มาก
รู้ไหมในข้างในที่ฉันที่เป็นกล่องของขวัญของฉันน่ะมันคือตุ๊กตาหมูเด้ง
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
มันเป็นกล่องยังไงเป็นลูกอมไม่ใช่เหรอ
ไม่มันจะมีลูกอมหมูเด้งแล้วก็จะเป็น
แกะออกมามีหมูเด้งโผล่มา
Huh?
ตืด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 
อีอีกหลังอีกหลัง
ไหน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 
หลังนี้ไงหลังที่สอง
โอ้โห ดูดูกว่าจะกว่าจะแบบภาพกว่าจะโผล่ออกมาแต่ละอันดูดูของฉัน
โอ้
เหมือนแบบลอยไปอยู่ตามทะเลอ่ะ
โอ้ทะเลแสนงาม
แสนงา ม
ฟ้าที่ตา
ขอขอเพลงภาษาอังกฤษหนึ่งเพลงหน่อยจ้ะ
I wanna be cool as I wanna be cool as I wanna be cool as I
เออ เพลงอะไร วะเนี่ย
wanna be
พอเถอะดึงดึงเอียดโอ้กวางทำงานหนักมากจ้ะ
อะไรเนี่ยเพื่อนมี
ปามี่อุ้ยบ้านอันนี้บ้านคนไทยเขาเปิดประตูไว้เขาอยู่ไหม
ไม่เขาล็อก
อ๋อ โอ้เธอให้กล่องใหญ่มาก หมายถึงว่าเขาไม่อยู่บ้านหรอเนี่ย
มัน ใช่มาเร็วเธอเดี๋ยวรถมันหมดแมป
โอเค โอเค ดืดดืดอ้า
<laughs> ลาเลย
ฉันล่ะ แล้วฉันล่ะ ฉันล่ะ เด้อ ฉันไง กลับมารับฉันก่อนไอ้ โอ้เอ้ย ทิ้งกันได้ไง
ขอโทษขอโทษมันรถมาอัตโนมือ
ก็อยากจะเท่อยู่นะ โอ้จะให้ฉันขี่สกูตเตอร์ตามกวางไม่ไหวหรอกนะ อืม
ความเร็วมันถึงร้อยเลยนะเนี่ย
เตงตุเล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 ง
ดูเร่ง
โอ้ ท่านผู้ชม โอ้ย มลภาวะเยอะจัด
ตรงนู้นอะ
ช่วงนี้น้องของขวัญกับคุณแม่ไม่ค่อยสบายนะ ก็จะมีเอฟเฟกต์แบบ
ใช่ค่ะนี่จะเป็นเอฟเฟกต์นะคะเราใส่เอฟเฟกต์ค่ะ
<laughs> เอาเหรออันนี้คนนี้ข้างล่างได้ไหม ดึงดึง
เขาหมุนมอเตอร์ไซค์กันทำไมนะ
ดึงเขาทำอะไรกันน่ะ เขาดูว่างเนาะ
เขาเบิดเวียกเขาเบิดเวียก
เขาเบิดเวีย รถเธอ รถเธอ ไฟยังไหม้ตูดรถอยู่เลย ตึงตึง ตึงดึง โอ้ตอนนี้เราไม่รู้จะไปแจกใครนะทุกคนแล้วค่ะอู
บ้านสองอู้สีหลังสีหลัง
้ สวยมาก
ทำไม
อ่าฉันกำลังดูวิวอยู่ กินลมชมวิวอู้สวยมาก เสียงอะไรเมื่อกี้เสียงท้องใครร้องอู้ อ้าว ขับให้มันดีๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
ก็ขับไม่เป็น
โอ้ย โอ๊ยเธอ เออเออค่อยๆจอดค่อยๆจอดใจเย็นใจเย็นดีนะที่ฉันรัดเบลไว้อ่ะ โอ้โห อ้าวอ้าวอ้าวตกลงจะจอดหรือจะขึ้น กวางเธอนี่ทำงานไม่สมบูรณ์เลยเนาะ กวางกวางเรนเดียร์เนี่ย
เรนเดียไม่ใช่เรนเดีย
เอาเหรอลงได้แล้วลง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  ลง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 เธอจ้ะรอนานแล้วจ้ะทำอะไรอยู่ โอ๊ย
มาเลย
โอ๊ย
มัน
ทำไมลงแรงแทกกระแทกตูดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะลอง
อ่ะมาแล้วจ้ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ให้ด้วยให้ด้วย Gift for you
เขาให้ฉัน
เธอได้อะไรอ่ะ เอา แล้วเขาไม่เอาของฉันล่ะ
ให้
เอาของฉันด้วย ขอบคุณเขาบอกขอบคุณ โอเค
เราจะต้องขี่ตลอดชีวิตเลย
เธอเธอนี่ไงนี่ไง กลุ่มนี้อ่ะ ใช่กลุ่มที่เขาทำสงครามกันเมื่อกี้ไหม
ใช่
ว้าย จริงเหรอ
อืม
งั้นก็หนี
มันเพราะเราไปแจกที่บ้านเขาไง
<laughs> ฮะอดัมตับเป็ดเหรอหรือใครเหยียบตัวน้อยๆไม่ใช่
ไอ้เป็ดไอ้อาดัมตับเป็ด
เอาเธออยู่ไหน
เลือดลง
ฉันโดนทิ้งหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้โดนทิ้ง
ฉันอยู่ไหนอ่ะเธออยู่ไหนอ่ะ
แต่
อ๋อฉันเจอละ
สว
เธอทำอะไรอ่ะ มันยังอยู่ใน อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีคนป่วนบ้านหลังเนี้ย
ไปกัน ดึงดึงไปก่อนนะทุกคนมัวแต่คุยกันไม่สนใจกวางอันสวยงามของเราเลย ตึงตึง ตุเรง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 ตุเร
ตูแรงตูแรง เออ
ง โอ้
เอฟเฟกต์นะทุกคนเอฟเฟกต์
ย โอ้ย
เอฟเฟกต์
กวางบอกฉันจะเป็นโควิดหรืออะไรอะ เรงตุเรงตุเรง ไปไหนต่อจ๊ะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas
โห เป็นเพลง เป็นเพลงที่น่ากลัว
and a Happy New Year.
เออ ขับไปไหน อ่า
ทำไมไม่ค่อยเจอคนเลย
อู้ดูบรรยากาศท้องฟ้าสิทุกคน
สวยอ่ะ
อู้
อาจารย์
Jingle bell jingle bell jingle อ๋อโอ้ จะบินไปไหนเนี่ย
ก็มันมีแต่พวกสองไอ้พวกเนี้ยที่มันมารุมกันหมดเลย
Jingle bell jingle bell jingle all the way Oh what fun it is to ride ว้า เธอ อย่ามาขับเทกระจาดกันอย่าอย่าอย่า รู้จักไว้เทกระจาดอะ <laughs> เอารถม้ากลับไปจอดตรงน้ำพุโอเคไหม
โอเค
ไปไปโอ๊ย
ก็ต้อง bizarre
โอ๊ย
ตั้งสุดเลย
อะไรอ่ะทำไมมันโอ้หัวสักกระเทียมหัวสักกระเทียมหัวสักกระเทียม
โอเค
เอ้ยเก๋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  ไปตรงน้ำพุไปตรงน้ำพุเอาเอาเอาพากวางไปจอดเถอะกวางน่าจะเหนื่อยอ่ะดูทรงแล้วเนี่ยกวางเหนื่อยแล้วแหละดูจากการขับเนี่ย
เมื่อกี้เลยแบบ ก็ฉันขับไม่เป็น
เธอไม่เชื่อเธอแกล้งฉัน
ไม่ได้แกล้ง จอด
จองจองจองกระจ้องจอง
ดองจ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 อง
โอ้ยเธอบินสูงไปปะคือตอนนี้ฉันเห็นแต่ดาวอ่ะ
ฉันลงอยู่เนี่ย
เออ จองจองอย่าไปทับหัวกัน
เขาอยู่เหรอ
อืม
อ๋อ เขาอยู่อยู่กันแล้ว
เขาเขาอยู่ถนนเธอลงไปเขาหัวบี้แน่นอน
ยังก็ขาด
อะจองจองจองอะจองจองจอง
ใกล้ถึงแล้วเธออีกหนึ่งร้อยเมตร
โอ้ยปลุกด้วยนะ
เฮ้ยอย่ามาอยู่ใกล้ดิ
เออ เอาเอาเอา เวฟเอาในที่สุดทุกคน
กว่าจะถึงล้านปีเลย
เอ้ยล้านปี จะแจกไหนก่อน
เดี๋ยวฉันแจกอันนี้จะเป็นกล่องจิ๋ว
นี่ไง เย่ก็เอาแล้วเย่
เฮ้ยคนเดิมเปล่า
เอาเหรอ คนละคน
อ๋อ โอเค สุดท้ายลูกออกนะจะ
<laughs>
เอาไปนะ
ดูเขาชอบรถกวางเรนเดียร์เรา
โอเคค่ะกัดกัดกัด
เอาอยากไปด้วยเหรอไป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 ไหมไปไหมไป
เอาเขา
อยากไปด้วย มาแจกเอาคนข้างหลังล่ะ
เธอ มาแล้ว
อะไรเอา
กระโดดฉันจะไปแล้ว
เอาแล้วฉันก็ฉันก็นั่งอยู่ไม่ใช่เหรอนี่ไง
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ย เนี่ยเขาขยับมานั่งกับฉันข้างหลัง โอ้โหผู้โดยสารมีผู้โดยสารใหม่มาคนหนึ่ง
ขอ
มาแจกของขวัญมีการอยากไปด้วยอีกอ่ะ
เกิดจนจะก่อน ฉันไม่ได้ออกไปทางไกลขนาดนั้นหรอก
อ่ะ เขาลงไปแล้วเขาลงไปแล้ว
ฉันออกได้แค่เนี้ย
เขาลงไปแล้วโอเค
พอดีฉันจะออก
อ๋อเธอจะมาบ้านหลังนี้เหรอ
นี่บ้านหลังนี้ เออใกล้อยู่นะแต่ฉันลืมตัว
เออเดินเราก็ได้เนาะ ตึ๊ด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 
แต่อันนี้ฉันจะให้กล้องกล่องใหญ่ๆไม่ใช่กล้อง
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาบ้านหลังนี้เหมือนเคยเข้ามาปะ
มา
โอ๊ยกล่องทับฉันละมั้งน่ะ เขาไม่อยู่เหรอ
ไปเร็วเธอเขา รถพัง
โอ๊ย ฉันอีก ฉันน่ะฉันน่ะฉันโดนทิ้งอีกแล้ว
ให้ยังใจ
ชอบแกล้งฉันโอ๊ยทับหัวฉัน
Oh my god.
กดหัวฉันลงดินน่ะ
อ้าวอย่าเลื่อนอย่าเลื่อน
ได้แล้ว
ว้าวเราจะเป็นบ้านหลังไหนตอนนี้ เออเราลืมแจกบ้านหลังนี้เปล่า อันเนี้ย
นั่งไหน
หลังเนี้ยบ้านต้นไม้อ่ะเออลืมเว้ย
โอ้ยลงอีกแล้วโอ้ย ก็ลงให้มันนิ่มหน่อยได้ไหมเนี่ย
นิ่มๆสุดแล้วเท่านี้นะ
เอาไปปีนบ้านเขาค่อยขึ้นอย่างนั้นเหรอ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ ตึ๊ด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 บ้านบ้าอะไรขึ้นแบบนี้เนี่ย โอ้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 
มาได้แล้วเธอฉันแจกให้เขาแล้ว
อ้าว กระโดดบุ้มโอ้สุดยอด
ตอนนั้นฉันให้กล่องเยอะมากเลยบ้านหลังนั้นอะ
อ้าวฉันอยู่ไหน ด้านบ้านหลังไหนให้กล่องเยอะ
จำไม่ได้แล้ว วิเห็นสระน้ำทุกหลังเลยอะ
ทำไมล่ะ
อย่าไปว่ายอะ
หุย หนาวจะแย่หิมะตกเป็นระยะ โอ้ตอนนี้จะเช้าแล้วหมดเวลาของซานต้าแล้วทุกคน เขาให้แจกตอนกลางคืนนะ เธอไม่รู้หรอ เอ้า
แจกตาก็คือ
โอ๊ย อะไร บุบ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 ตกน้ำตกน้ำอะไรวะเนี่ย
ก็พวกเรามานอนพักที่นี่ไง
โอ๊ย ดอนบ้าอะไร
งั้นพวกเราไปสร้างบ้านกันไหมไปสร้างบ้านนอนก่อนไหม
ไม่เอา วันนี้พอละ แจกพอละ
โอเค
มีการมาเทฉันลงสระ บอกหมดเวลาก็เทกันเลยเหรอ เธออยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน
อ๋อเหรอเล่นเหรอเล่นเหรอเล่นไหนเธอล่ะ
อยู่นี่ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนเราแจกของขวัญเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เช้าแล้วหมดเวลาแล้ว บ๊ายบายอ้า
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนอนหลับแล้วค่ะนอนหลับค่ะ
เธอเป็นไรอ่ะ อ๋อนอนหลับบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บค่ะจุ๊บจุ๊บ
อ่าโอ้โทษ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 โอ้โทษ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 
อ๋อ